คุยกันเลยวันนี้ทำอะไร
ข้าว
โบราณแท้ครึงครึงครึงนะ เต้าเจี้ยวครับ สุดยอดนะเชื่อเถอะ
อ่าเชื่อ
กระทะเหล็กเนี่ยจะตั้งร้อน พอร้อนแล้วค่อยใส่น้ำมัน ก็เร่งน้ำมันให้ร้อนตามใจชอบแล้วทีนี้แล้วค่อยใส่ปลาเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วเขาบอก
นะไข่ไก่
เขาบอกสามแต่ใส่สี่ได้ไหม
เฮ้เราก็ใส่ซีฟู้ดลงไป
ใช่
อือคืออะไร
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อมก็ตักเลยสินี่
กลมกล่อม รออะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับเสาร์และอาทิตย์ครับ วันเสาร์วันนี้ก็มากับพี่ชาย คุยกันเลยวันนี้ทำอะไร
ข้าว ข้าว
ข้าวแห้งหน้าทะเล
อืม
ข้าวแห้งหน้าทะเลเราไม่ต้มเราแห้งเลย
ใช่
ใช่ไหมเรามาดูกันครับข้าวแห้งหน้าทะเลกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ติดตามกันนะครับ กับยอดเชฟไทย ซึ่งมาสนุกกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับมีความรู้ เพราะฉะนั้นอันนี้มาดูกัน ทะเลก็คือกุ้งหอยปูปลานะปลาหมึก
อืมอืม อืม
อะไรอีก
เฮ้ยหมดแล้ว
กั้ง
เออ
อ่ากุ้งมังกรได้หมดถ้าเรียกว่าเป็นทะเล แต่วันนี้เราเลือกมาแค่สามอย่าง
อืม
คือมีกุ้งปลาหมึกกับปลา
ใช่
ข้าวเราหุงมาเรียบร้อยแล้ว ข้าวเรามีเตรียมมาแล้วอยู่ในหม้ออ่าเรามีเดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มด้วยทำซีฟู้ดที่หลังเพราะเขียงจะเลอะซีฟู้ด
อ่า ครับ
นะแต่ว่าอันนี้ก็เห็นผงแบบนี้เนี่ยคือข่าแห้ง
ขาแห้ง
ข่าแห้งซอยตากแห้งแล้วก็เอามาทอดเป็นแบบนี้ ทอดไว้แล้วเรียบร้อยครับพอมันทอดมันทอดเราทอดมัน เราก็ตำซะหน่อย
อืม
ใช่ไหม
เขาไม่เรียกตำแล้วเขาเรียก ยี
อ่า
อืม
ตำเดี๋ยวเป็นปึกนะเพราะเขากรอบไง
อ่า จะทำไอ้นี่นะ
ทำอะไร
หอม
อืม
หอมเอาไง
หอมซอยยาว ทำกันง่ายๆเลย อืมหอมเลย
เดี๋ยวรู้เรื่องร้องหอมเลย
อืม อ่าพริกขี้หนูเราก็จะมาตำน้ำจิ้ม ข่าอยู่ในนี้แล้วนะ พริกใส่ลงไปครับตำน้ำจิ้มกัน
เอาเยอะไหม
อืมครึ่งลูก กระเทียม
หนา
รากผักชีนะ
หนา
อะ
หนาพอไหม
ได้
นี่นะ
อืมใกล้ๆหน่อยนะ
อืม ไม่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่ช้ำ
รากผักชี ข่าเราใช้ข่าเมื่อกี้นี้เป็นข่าผงแล้ว เราก็ตำเลยเต้าเจี้ยวตำหลังตำพริกกระเทียมรากผักชีข่าไปก่อน นะ โบราณแท้ครึงครึงครึงนะ อ่ะน้ำตาลนะครับใส่ลงไป เต้าเจี้ยวครับ โอเค น้ำมะนาวบีบหน่อยเต้าเจี้ยวนะน้ำตาลปี๊บน้ำปลายังไม่ต้องใส่เพราะเต้าเจี้ยวมีความเค็มลองบีบมะนาวดูก่อนนะครับเพื่อที่จะเราจะได้อาศัยความเปรี้ยวเขาเนี่ยอันนี้มะนาวซี่หนึ่งไม่พอมั้ง ขอมะนาวอีก
เหลือเฟือ
หืม
พอแล้ว
พอไหมอ่ะถ้าพอลองชิมช้อนเล็กๆชิมหน่อย อืม
เล็กพอไหม
หาเลยชิมดูโอเคไหม
อืม
อีกหน่อยไหม
พอ
เหรอ
พอ
โอ้โห สุดยอดนะเชื่อเถอะ
อ่าเชื่อ
อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำครกนะ
อืมต้องใช้
ทีนี้เอาปลามาทอดก่อน
เอาหัวไหมมึงอะ
หืม
พอไหม
เอาหมด
เนี่ยไซส์เนี้ยพอไหม
อืม
พอไหมพอแล้ว
อืม
เอาน้ำมัน
ร้อนไม่เป็นไรใส่ปลา
เอาจุ่งแกะแล้วเนี่ยจุ่งจุ่งแกะแล้วเนี่ยจุ่ง
กุ้งโอเคปลาใส่อย่างนี้
อืม
น้ำมันร้อนนะ
ร้อนเนี่ย
ทนยืนได้ไงร้อน
นึกว่าชอบร้อนไง ร้อนน่ะดีแล้ว
อืมใส่ปลาลงไปทอด ทอดให้เขาเหลืองหน่อย ทำไงถึงกระทะไม่ติดอ่ะ
นี่มีวิธีหนึ่ง
อืม
อ่าถ้าไม่ไม่ชำนาญก็ไม่เอาเอาแป้งใส่ไปในน้ำมันเนี่ย
ทอดด้วยหม้อ โอ้เอางี้ดีกว่า
แล้วก็ลงปลา
กระทะ กระทะเหล็กเนี่ยทำให้เขาเงาล้างให้สะอาดแล้วตั้งร้อน พอร้อนแล้วค่อยใส่น้ำมัน และให้น้ำมันเนี่ยร้อนแล้วค่อยลดลงค่อยลดไฟลงให้น้ำมันเย็นจากนั้นเสร็จแล้วเวลาเราจะทำทอดเนี่ยก็เร่งน้ำมันให้ร้อนตามใจชอบแล้วทีนี้แล้วค่อยใส่ปลา
ใช่
ลงไปมันก็จะไม่ติดเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้ว
นะ ทีนี้มันจะติดอยู่อย่างเดียวติดใจ
ใช่
เพราะมันอร่อย
เพราะมันมีวิธีสังเกตถ้ามันลึกอ่ะ ลึกจริงๆแล้วมันเขาดูยากอ่ะพอกระทะมันร้อนจริงๆเนี่ยมันจะต้องไม่มีความชื้นอยู่ในกระทะมันจะแห้งเลย แต่มันยังมีชื้นๆอยู่อย่างนั้นหมายกระทะไม่แห้ง
เอาละปลาเราได้แล้วกรอบนอกนุ่มในนี่ สองแรงแข็งขันนะ
อืม
เอาไปกองไว้นู่นก่อน
ก็ก็อุตส่าห์เอาไอ้นี่มาให้ตักแล้ว
กุ้งลง อ่ะมาตักซะอยากตักอะเอาให้ชื่นใจ ใครแกะกุ้งไม่เอาขี้กุ้งออกอ่ะชื่น
เอาสิมีที่ไหนขี้มันน่ะ
มีที่หลังไง
เอาออกหมดแล้ว
ทีนี้ทำไงเอาน้ำมันออก
จะจะเออจะไปหาน้ำมันหาที่ใส่น้ำมันอยู่เนี่ย
อะ พอไหม
ปิ้ง
พอไหมแค่นี้พอไหมแต่ปลาหมึกนะ
พอช่วยแตกอืม
กระทะกระทุกระเทนกระทะ อ่า ไป บังตัวเองเก่งจัง เราไม่ต้องสุกเยอะปลาหมึกอ่ะเพราะมันสดมากใช่ไหม
ใช่
สดไหมเมื่อกี้
สด
โอเคนี่เรียบร้อยปลาหมึกน้ำมันนี้
ไม่เอี่ยมเลย
เราก็จะไม่เอาเขา ถูกไหม
อืม
โอ้โห อะไรมันจะน่าจะอร่อยขนาดนี้เดี๋ยว ขอน้ำมันทิ้งก่อน โอเคทีนี้เราจะผัดแล้วนะ
เอาเทียมป่ะน่ะ
เอาหอม
อ๋อโอเค
เอาหอมไงไข่ไก่สามฟอง
อืม
เราผัดหอมให้เขา สุกน้ำมันหน่อย เอามาหอมแล้ว
ก็บอกก็บอก
ไข่ไก่
ก็บอกสามแต่ใส่สี่ได้ไหม
ฮะ
แหม <laughs> บอกสามเนี่ยเห็นวางไข่ไว้สี่
ตั้งใจขึ้นช่ายหั่นให้หน่อย
ไหนอะ
ข้างหลัง
หั่นยังไงขึ้นช่ายอ่ะ
หั่นป้องเลย
เนี่ยพอไหม
พอเยอะไปแล้ว
นะเอาครึ่งเดียวกันพอ เอานี่
ผัดพอไข่เขาเริ่มสุกหอมนะ อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใส่ซีฟู้ดลงไป
ใช่
นี่ ผัดให้ไข่หอมก่อนกับซีฟู้ดของเรานะ
นี่
เอาตั้งชัยใส่ข่านะข่าใส่ครับ ข่าใส่เสร็จแล้วตั้งชัยใส่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำนิดหน่อยเพื่อที่จะให้เขาฉ่ำๆปรุงหน่อยช้าไปคนปรุงอ่ะ
นิ้วขาวหาอุปกรณ์
ไป
พอไหม
อีกนิดนึง yes อ่ะน้ำมันหอย อีกนิดนึง yes น้ำตาลพริกไทยอืม
เออ น้ำตาลนะ
yes ก็ไม่หวานมากไม่ใช่คนชนเยอะ
อืมไม่ใช่คนชนน้องปรือ
อืม เดี๋ยวน้ำรอบๆนิดนึง
อืม
อ่า
เหยาะน้ำรอบๆว่าแต่แหวกตรงกลางใส่ไว้รอ
ขึ้นช่าย ชิมหน่อยชิมหน่อย
อันนี้อ่ะ
ใส่แล้วอ่ากระเทียมเดี๋ยวโรยบน
ทีหลังเลย อืม
อืม
โอเค
เอาชิมหน่อย
อืม
อือคืออะไร
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อมก็ตักเลยสินี่
รออะไร
ข้าวแห้งหน้าทะเลของเราครับโอ้โห กระเทียมเจียว นี่
หอมหอม
โอ้โห นี่เลยครับ เห็นไหม
อืม
ข้าวแห้งหน้าทะเลครับหรือข้าวแห้งหน้าซีฟู้ดครับเดี๋ยวมาชิมกันครับท่านผู้ชมครับ ชิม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  ปลาเขาเรียกข้าวแห้งก็ต้องมีข้าวด้วยนะใส่นี้ด้วยนะใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ย
เดี๋ยว
เค็มนะหอมแต่เค็มจี๊ดไม่ใช่
ไม่ใช่
มาด้วยกันเพราะว่าตัวนี้ช่วยสนับสนุนตัวน้ำจิ้มที่มีความเปรี้ยวเค็มหวาน
อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้สามรสซึ่งพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยโอ้โห
อร่อย
อร่อยมากข้าวแห้งหน้าทะเลเป็นพื้นเพของชลบุรี
ชลบุรี
อร่อยมากลองทำดูครับปรุงแบบผมเห็นวิธีการผัดอะไรแล้วใส่น้ำทีหลังเพราะอยากจะให้รสชาติเขาเนี่ยจางลงมาแล้วมีน้ำเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยเข้าลงไปบนข้าวด้วย
อร่อย อืม
เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ทงคัตสึญี่ปุ่นนะ
อืม
แล้วทงคัตสึญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเอาทงคัตสึมาราดข้าวเขาเรียกว่าข้าวเป็นคัตสึด้ง
อืม
ก็ใช้หมูทอดมาแล้วก็ใส่ไข่ใส่หอมแล้วก็ทำน้ำจุกกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ก็ครับอืม ใช่
อยู่ในกระทะที่มีหูตั้งสูงๆไอ้ที่มีที่จับสูงๆแล้วก็เทใส่ข้าวลัดลงมา
อืม อืม
นี่เลย
ใช่
ไอเดียเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับลองทำดูไม่ต้องปรุงรสชาติเยอะด้วย
ใช่
ง่ายๆเลยนะ
อร่อย
ใครไม่ชอบปลาหมึกก็ออกไปใครไม่ชอบกุ้งก็ออกไปถ้าใครไม่ชอบปลาก็ออกไปแต่อย่าลืมชอบกุ้งสักอย่างหนึ่งหรือชอบปลาหมึกสักอย่างหนึ่งมันจะได้มีอะไรที่เป็นทะเลวางบนข้าวไก่ก็น่าจะได้นะผมว่า
อ่า อืมเบสิกพื้นฐานมันเป็นวัตถุดิบเดียวกัน
แบบนี้อยู่แล้วนะวิธีการทำแบบนี้ใช่ลองดูนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้านะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เราเปลี่ยนจากทะเลมาเป็นเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้ ครับ
Subscribe นะครับติดตามกับรายการยอดเชฟไทยทั้ง YouTube และ Facebook ครับวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ